นิทานพื้นบ้าน เรื่องกบกินเดือน ครอบครัวหนึ่งมีฐานะยากจน มีลูกชายสองคน พี่ชายชื่อสุริยคาต น้องชายชื่อจันทรคาต วันหนึ่งพ่อและแม่ไปหาเผือกมันในป่า เพื่อนำมาเป็นอาหาร สองพี่น้องก็ทานอาหารจนหมด ไม่ได้แบ่งอาหารไว้เผื่อให้กับพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้าน จึงโกรธลูกทั้งสองมาก จึงไล่ออกจากบ้าน สองพี่น้องหนีเข้าไปในป่า ในระหว่างทาง เทวดาที่เป็นเทพพระอาทิตย์และพระจันทร์ เห็นว่าทั้งสองเป็นคนดีเลยช่วยเหลือ โดยการปลอมตัวเป็นงูเห่าและพังพอนต่อสู้กัน ครั้นพอฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต จึงไปกัดเปลือกไม้มาพ่นใส่ร่างกาย จึงฟื้นคืนมาได้ สองพี่น้องจึงเก็บเอาสมุนไพรใส่ห่อยาเดินทางไปด้วย ในระหว่างทาง พบกากินลูกไทรแล้วตกลงมาตาย จึงเอายาสมุนไพรเป่า ทำให้กาฟื้นขึ้นมาได้ กาจึงขอเป็นทาสรับใช้ สองพี่น้องเดินทางไปเรื่อยๆ พบปลาดุก ไก่ ช้าง แลน และกบตาย ก็เอายาสมุนไพรเป่าจนสัตว์เหล่านั้นฟื้นขึ้นมาได้ และยอมรับเป็นทาสรับใช้ เมื่อเดินทางต่อไปถึงเมืองหนึ่ง สุริยคาตผู้เป็นพี่ ได้แต่งงานและมีครอบครัวกับสาวชาวบ้าน ฝ่ายจันทรคาตเดินทางไปถึงเมืองเพ็งจาน ในช่วงนั้นลูกสาวเจ้าพระยาตาย จึงประกาศว่าหากใครรักษาลูกสาวฟื้นคืนมาได้ จะให้แต่งงานด้วย จันทรคาตจึงรักษาลูกสาวเจ้าพระยาให้ฟื้นคืนมาได้ ฝ่ายเจ้าพระยาเห็นว่าไม่สมศักดิ์ศรี จึงบอกขึ้นว่า ถ้าขึ้นปราสาทเสาเดียวได้จึงจะยกให้ตามสัญญา จันทรคาตจึงนำใบตองกล้วยที่กำลังห่อม้วนตัวก่อนที่จะเติบโต มาห่อตัวแลนและเกาะหลังแลนปีนขึ้นปราสาทเสาเดียวได้ จึงได้ครองเมืองและแต่งงานกับลูกสาวเจ้าพระยาสืบมา ต่อมาสองพี่น้องคิดถึงพ่อแม่ที่จากมานาน จึงกลับไปเยี่ยมบ้าน โดยได้สั่งธิดาเจ้าเมืองว่า ห้ามนำยาสมุนไพรออกมาผึ่งในคืนเดือนเพ็ญ เพราะจะทำให้พระอาทิตย์และพระจันทร์ลงมาเอายาสมุนไพรคืน สองพี่น้องจึงเดินทางด้วยเรือสำเภา พร้อมนำเอาทองคำใส่กระบอกไม้ไผ่ไปให้พ่อแม่ ฝ่ายพ่อแม่เมื่อได้รับกระบอกไม้ไผ่จึงบอกว่า ที่นี่มีไม้ไผ่เยอะ ไม่เห็นจะอดอยาก จึงโยนทิ้งลงข้างบ่อ พี่น้องสองคนเสียใจมาก จึงเดินทางกลับ ฝ่ายธิดาเจ้าพระยา ถูกเทวดาดลใจ จึงนำเอาสมุนไพรออกมาผึ่งในคืนเดือนเพ็ญ ทำให้พระอาทิตย์และพระจันทร์ลงมาขโมยสมุนไพรนั้นกลับคืน เมื่อจันทรคราสกลับถึงเมือง จึงได้ทราบว่า พระอาทิตย์และพระจันทร์มาเอายาสมุนไพรไป จึงปรึกษาเพื่อนพ้องสัตว์ที่เคยช่วยเหลือชีวิตไว้ ได้แก่ ช้าง กา ปลาดุก และไก่ ขึ้นไปเอายาสมุนไพรคืน สัตว์ต่างๆที่ขึ้นสู่อากาศจะถูกลมพัดกระจัดกระจาย ไปเป็นดาวอยู่บนท้องฟ้าจนหมด ส่วนกบอาสาขึ้นไปทีหลังจึงสั่งไว้ว่าให้ตีฆ้อง ตีกลอง ยิงปืนช่วยเวลาที่จะไปถึงพระจันทร์และพระอาทิตย์ ทำให้คนบนโลกต้องยิงปืน ตีกลอง ตีฆ้องช่วยกบ ขณะที่กบกินเดือน จนปัจจุบันกบก็ยังไม่ได้สมุนไพรวิเศษคืน ยังตามต่อสู้กับพระจันทร์และพระอาทิตย์อยู่ นอกจากนี้ในหนังสือไทยบ้านดูดาว ยังกล่าวถึงบันทึกในสมุดไทยสมัยต้นรัตนโกสินทร์ กล่าวถึงความเชื่อของชาวบ้านที่สัมพันธ์กับการเกิดกบกินเดือนไว้ดังนี้ กินแล้วขี้ หรือจันทร์สว่างด้านล่างก่อน ปีนั้นข้าวจะแพง กินแล้วคาย หรือจันทร์สว่างด้านบนก่อน ปีนั้นสินค้าจะแพง กินแล้วพุงแตก หรือจันทร์สว่างด้านข้างก่อน ปีนั้นคนท้องจะอันตราย
เจ้ากบร้าย คายเจ นทร์ออกมา เจ้ากบร้าย คายจันทร์ออกมา